สำนักวิจัยและพัฒนาการป่าไม้ กรมป่าไม้ ดำเนินการจัดหาเมล็ดพันธุ์ไม้สายพันธุ์ดีที่มีคุณภาพหลากหลายชนิด อาทิเช่น เมล็ดพันธุ์ไม้ที่มีค่าทางเศรษฐกิจ เมล็ดพันธุ์ไม้โตเร็ว และเมล็ดพันธุ์ไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัด สำหรับให้บริการแก่หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน เกษตรกร และประชาชนทั่วไปที่ต้องการเมล็ดไม้ เพื่อการเพาะชำกล้าไม้ การปลูกสร้างสวนป่า และการศึกษาวิจัย รวมไปถึงการให้คำแนะนำทางวิชาการ ในด้านการเลือกชนิดพันธุ์ไม้ ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ปลูก ปริมาณเมล็ดพันธุ์ไม้ที่เหมาะสม การปฏิบัติต่อเมล็ดพันธุ์ไม้ก่อนเพาะ และการเพาะเมล็ดพันธุ์ไม้อย่างถูกวิธี กว่าจะได้มาซึ่งเมล็ดไม้พันธุ์ดีที่มีคุณภาพ ต้องผ่านการจัดการเมล็ดพันธุ์ไม้ที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ โดยอาศัยเครื่องมือ อุปกรณ์ งบประมาณ ระยะเวลา ตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้และความสามารถในการดำเนินงาน โดยการจัดการเมล็ดพันธุ์ไม้ประกอบไปด้วย ปัจจัยและขั้นตอนต่างๆ อาทิเช่น แหล่งเมล็ดพันธุ์ไม้คุณภาพดี การจัดเก็บเมล็ดพันธุ์ไม้ การจัดเตรียมเมล็ดพันธุ์ไม้ การทดสอบเมล็ดพันธุ์ไม้ และการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ไม้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ ในการจัดเก็บเมล็ดไม้พันธุ์ดี จะดำเนินการจัดเก็บเมล็ดในแหล่งเมล็ดที่ได้รับการพัฒนาจากแหล่งผลิตเมล็ด ทั้งในที่มีอยู่เดิม และจัดสร้างแหล่งผลิตเมล็ดที่มีคุณภาพทางพันธุกรรมแหล่งใหม่ๆขึ้นมา โดยเจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์และความชำนาญการเฉพาะด้าน จากนั้นจึงนำเมล็ดที่ได้มาทำการทดสอบการงอก ด้วยวิธีการตรวจสอบหาเปอร์เซ็นต์ความชื้นที่มีอยู่ในเมล็ดพันธุ์ไม้ชนิดต่างๆดังนี้ เตรียมเมล็ดไม้ด้วยการคัดเลือกหรือทุบเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้ความชื้นระเหยออกจากเมล็ดได้ง่าย และชั่งหาน้ำหนักสดของเมล็ดไม้ และนำเมล็ดไม้ไปอบเพื่อกำจัดความชื้น จากนั้นเก็บเมล็ดไม้หลังการอบไว้ในโถดูดความชื้น เพื่อให้เมล็ดไม้มีความชื้นคงที่ และชั่งหาน้ำหนักแห้งของเมล็ดไม้ จากนั้นคำนวณหาเปอร์เซ็นต์ความชื้น โดยให้มีเปอร์เซ็นต์ความชื้นอยู่ระหว่าง แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับการทดสอบการงอกของเมล็ดนั้น เมล็ดไม้บางชนิดควรได้รับการทำลายความงันก่อน เพื่อให้น้ำและออกซิเจนซึ่งเป็นปัจจัยหลักสำคัญของการงอกซึมเข้าสู่เมล็ดไม้ได้ง่ายและมากขึ้น เช่น การขลิบเปลือกหุ้มเมล็ดไม้ แล้วนำเมล็ดพันธุ์ไม้นั้นแช่ในน้ำเดือดหรือน้ำธรรมดา ในขั้นตอนของการตรวจสอบคุณภาพเมล็ดไม้พันธุ์ดี เพื่อให้ทราบถึงจำนวนหรือสัดส่วนของเมล็ดที่มีชีวิต และสามารถงอกเป็นกล้าไม้ที่สมบูรณ์ ภายใต้สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมได้ โดยข้อมูลการงอกนี้จะถูกนำมาใช้ในการพิจารณาแจกจ่าย จำหน่าย และการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ไม้ ซึ่งมีขั้นตอนต่างๆประกอบไปด้วย การสุ่มเมล็ดไม้ การปฏิบัติต่อเมล็ดไม้ก่อนเพาะ การเตรียมกล่องเพาะพร้อมติดป้ายแสดงการทดสอบ การวางกล่องเพาะเมล็ดไม้ไว้ในห้องเพาะ และการเก็บข้อมูลการงอก เพื่อรักษาความมีชีวิตของเมล็ดพันธุ์ไม้นั้นให้นานที่สุด ก่อนที่จะนำเมล็ดพันธุ์ไม้ไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ จะทำการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ไม้แต่ละชนิดในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม โดยบรรจุเมล็ดลงในบรรจุภัณฑ์ และนำไปเก็บรักษาในห้อง ในโรงเรือน หรือในห้องควบคุมอุณหภูมิ เพื่อให้ได้มาซึ่งเมล็ดไม้สายพันธุ์ดี ที่มีคุณภาพดี ไว้สำหรับบริการประชาชน และผู้ที่สนใจต่อไป